วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกพิเศษนะครับ ซึ่งก็คงไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ ก็คือคุณพ่อผมเองดรปราจิน เอี่ยมลำเนานะครับ อ้าววันนี้เราอยู่ใน Mercedes Maybach นะครับ รุ่นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่ง ตอนนี้
กี่กี่ปีมาแล้วเดี๋ยววันเดียว
หกปี หก ปีแล้ว
เหรอเออ
นะครับ หก ปีแล้ว และคันนี้เนี่ยอยากจะถามพ่อว่าคิดยังไงถึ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 งชอบคันนี้ตั้งแต่ตอนแรก
ก็ตอนไปเปิดตัวที่เอ่อวัง จักรพงษ์
อ่า
ใช่ไหม พ่อก็มองดูก็ถูกใจ
ฮะ
เพราะว่าพ่อเองก็ชอบเล่นรถอยู่แล้วแล้วเราก็มี เอ่อแบรนด์รถอื่นๆอยู่หลายยี่ห้อที่เล่นแล้วไม่เคยเห็นเบนซ์ที่มีช่วงยาวได้ขนาดนี้แล้วก็
ฮะ
ค่อนข้างจะเอ่อ luxury มากที่สุดตอนนั้นแล้วก็เป็น
ฮะ
ชื่อของ Maybach ด้วย
ครับ
อะไรด้วยใช่ไหมก็เลย คิดว่าจะต้องมีไว้สักคันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมก็มาปรึกษาอยู่แล้วก็
อ่าจำได้เลย
หลานหลานลูกๆสามคนบอกเฮ้ย
ครับ
อยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วลองลองดูออกแรงดูที่เป็นลองกำลังด้วยใช่ไหมแล้ว
ครับ
ก็สามคนก็บอกไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยวจะจัดสรรให้ในวันเกิดใช่ไหม
ให้เครดิตก่อนนะครับคันนี้นะครับ สามคนรวมกันนะครับ คุณจตุรนต์นะครับ คุณเต้ คุณพิรพงศ์นะครับ แล้วก็ผมนะครับ
อืมอืม
รวมกันซื้อให้คุณพ่อนะครับ
อืม
อ่า ก็เป็นรถที่เรียกว่าแพงที่สุดในบ้านนะ ถ้าเป็นตอนนั้น
จะไม่แพงดิ เพราะ ตอนนั้น ตอนนั้นเราก็มีโรลส์รอยอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นพ่อก็ใช้โรลส์รอยอยู่ ใช่ไหม ก็เลย เลยก็คิดว่าก็อยากจะมีรถที่เขาไปเปรียบเปรียบเทียบ
ครับ
กับแบรนด์ดังๆที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พ่อเองก็ใช้ทั้งเบนซ์เล่ ใช่ไหมทั้งเอ่อ อีกรถหลายๆยี่ห้อที่เรามีอยู่นะเพราะพ่อทำรีเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมพ่อจะซื้อรถพวกนี้ใช้อยู่ ก็เลยคิดว่าเออ เออ maybach ของ Mercedes ตัวนี้มันช่วงยาว
อืม
แล้วก็ถูกตาถูกใจอะก็เลย ถึงได้ปรึกษาพวกยูไงบอกเออพ่ออยากได้แล้วพวกยูจัดการมาให้ได้ตอนนั้นราคาสิบหก
ครับ สิบหกล้าน
สิบหกจุดห้าล้านเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
แล้วตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ในตำแหน่งที่นั่งตรงเนี้ย ที่นั่งประจำเนี่ยครับชอบส่วนไหนของตำแหน่งนี้มากที่สุด
อืม คือ ก็รู้อยู่แล้วนะพ่อเป็นคนใช้รถหนักมาก
ครับ
เพราะต้องเดินทางออก ต่างจังหวัดโดยเฉพาะ มาที่
สนามกอล์ฟ
ที่สนามกอล์ฟ
ครับ
ที่กาญจนบุรีหรือไม่งั้นอีกทีก็ไปที่เขาใหญ่ก็มีความ สะดวกสบายแล้วก็รถคันไหนดีไม่ดีเนี่ยเพราะพ่อจะนั่งอยู่ที่
อ่าเบาะหลัง
เบาะหลังทางด้านซ้ายมือนี่ประจำอยู่ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยเราพ่อชอบเดินทาง
ครับ
ใช่ไหม อะไรที่เราอยู่บนรถแล้วสบายแล้วหลับได้เนี่ย นะก็แสดงรถคันนั้นเนี่ยถูกใจอย่างผมเนี่ยใช้รถมาเยอะแยะมากที่สุดเนี่ย ได้มีความเข้าใจว่ารถอะไรนะที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะมีความสุขสบายขึ้นหนึ่งอันแรกก็คือเบาะ นะ
ครับ
หนังเนี่ย ต้องมีหนังที่ซอฟต์ต้องไม่แข็ง แต่ละ แบรนด์เนี่ย เบาะนี่มีความสำคัญต้องมีการเลือก นะเลือกความนุ่มความซอฟต์ของเบาะ แล้วก็สีของเบาะด้วย ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย Maybach เนี่ย จัดโทนสี นะ ของเบาะแล้วก็ของไอ้ interior ภายใน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังแล้วก็ดีลายหนังในการเย็บเย็บพวกนี้
ครับ
อุปกรณ์ภายในรถเนี่ยก็คืองานศิลป์จิตรกรหรือคนที่ดีไซน์เรื่องแฟชั่น เรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรที่มีชื่อเสียงดังๆต้องพิถีพิถันเรื่องพวกนี้ Maybach เนี่ย ก็จะให้พวกนี้ออกแบบ ใช่ไหมแล้วให้เราคัดเลือกก็ให้เกิดความถูกใจแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายแพงขึ้น กว่ารุ่นธรรมดาใช่ไหมเรามาใช้ได้ถูกต้องแล้วก็อีกงานหนึ่งคุ้มค่าที่สุดใจผมเนี่ยช่วยในการยืนยัน นะและให้เหตุผลในการตัดสินใจได้เพราะผมเนี่ย กินนอนหลับอยู่บนรถมากกว่าใครๆทั้งนั้นใช่ไหมรถผมทุกคันเนี่ย ใช้เป็นแสนแสนกิโลหลายแสนกิโลก็มีผมใช้รถหนักเพราะผมถือว่าอะไรมารถที่ซื้อมาเนี่ยนะ เราเอามาใช้ไม่ใช่ซื้อรถมาเก็บ รถทุกคันเนี่ยผมจะใช้หนักทั้งนั้นใช้ทุกสัตว์ทุกเวลา
อ่าผมว่าเนี่ยครับคือผมก็เห็นด้วยนะคือรถเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบแต่อะไรที่มันพอดีกับเราที่มันพอดีกับ งบประมาณเรา พอดีกับไลฟ์สไตล์เราที่เราใช้ชีวิตกับรถนะครับก็ เลือกตาม ความเหมาะสมนะครับแต่แน่นอนครับ Maybach ก็เท่าที่ เห็นเห็นกันอยู่รุ่นนี้ก็เราก็ใช้กันอย่างเกือบแสนโลเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นนะครับข้อสรุปง่ายๆนะครับจากทางดรประจินเอี่ยมลำเนานะครับว่าแกต้องยอมรับนะครับใช้รถเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้รุ่นใหม่ทาง Mercedes-Benz เขาเอา โมเดลใหม่มาให้ดู
อืมอยากจะเป็น
เดี๋ยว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 พาไปดูนิดนึง
นั่งดูเหมือนกันว่าที่มันแพงกับรุ่นที่พอใช้มา
อ่า
ใช่ไหมสองสามล้านบาทเนี่ยมันจะคุ้มค่ากันนั้นหรือเปล่า
อ่า ครับเป็น model change เลยนะแล้วเดี๋ยวเราเราไปดูกัน
ใช่ไหมอืมใช่ใช่ใช่
หกปี
อืมให้พ่อนั่งไหนเนี่ย
ข้างในนี้ก็แตกต่างจากรุ่นเดิมเยอะมากเลยมีรายละเอียด
นี่อันนี้ดี
ค่อนข้างเยอะอันนี้ไปชาร์จโทรศัพท์ได้เลยมีอินเทอร์เน็ตในตัวเปิดดู
ชาร์จ ดี อืม
YouTube ได้ดูอะไรได้เลยอัตโนมัติ
อืมเนี่ยชอบชอบใจไอ้ soft ตรงเนี้ย
อ๋อมัน soft จริงๆไหม
สรีระได้เออมันนิ่มไง มันมันไม่แข็งเนี่ยเป็นเอกนี่ลำโพงอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย
อ่าลำโพง อันนี้เขาบอกว่ามีลำโพง โอ้ยหลายสิบตัวเลยในรถ แล้วก็ มีการปรับได้สำหรับที่นั่งแต่ละที่นั่งเลยใครชอบแบบไหนตั้งได้แล้วระบบเสียงจะ เฉพาะของแต่ละจอนี่ก็เล่นได้
ก็มีอะไรใหม่ๆให้เล่นมากกว่าตัวเดิมโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
มันก็น่าเทียบกันจากตัวเดิมอันนี้เปลี่ยนเยอะเลย
จากตัวที่ ที่ที่ใช้อยู่แต่ราคาเพิ่มอีกสองล้านนั่นเองเออแต่อุปกรณ์ภายในที่ทำสมัยหมดนะตัวนั้นเทียบมันไม่ติดเลยนะ
สองล้าน เออ
ใช่ไหม คุ้มเนี่ย
เนี่ยเพิ่มมาเยอะมาก
แพงกันอีกอีกสองล้านคุ้มจะตายไป อย่างที่ผมบอกไว้ไว้น่ะไม่ต้องไปซื้อ รถที่แพงกันนี่ตั้ง มีเงินเหลืออีกเท่ากว่า
เออ เออไปซื้อสปอร์ตได้อีกคันหนึ่งที่เราอยากได้
ใช่ไหมเออซื้อสปอร์ตได้ไปอีกคันหนึ่งแล้วนั่งเหมือนนั่งเหยียดสบายเหมือนกัน
นี่เหมือน
ทุกอย่างเนี่ย
เหมือน business class เลย
มีเออเนี่ย เนี่ยมีเท้าเท้าเนี่ยมีเบาะสัมผัสมีหมดได้ยื่นยาวไปหมด ได้หมดใช่ไหม
นี่หูฟังอันนี้เขาบอกว่า นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ไอ้
มีตู้เย็นป่ะอันนี้ดูนี่
มีอันนี้ยังไม่มีครับ option เสริมแต่อันเนี้ย
มี ยังไม่มี เหรอ
เป็นซัมซุงทำมาเป็นเป็น iPad เล็กๆอ่ะ สมมติเราประชุมอยู่ในรถอยู่
อืม เออ
แล้วก็ใส่หูฟังนี่อยู่
อืม
แล้วเมื่อถึงสถานที่แล้ว
อืม
ก็ถือนี่ออกไปต่อเข้าไปที่ที่ไหนก็ไปไปมันไม่ไม่ไม่ขาดต่อเนื่อง
ได้เลย อืม
เนี่ยมีมีให้เลือก ให้เรียบร้อยทุกอย่าง
โอ้โหมีอะไรดีกับรุ่นเก่านี่เยอะเลย
อันนี้ทำจากซัมซุงนี่แหละ
กับราคาที่เพิ่มอีกสองล้านทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรซึ่ง มัน
ถ้าเทียบกันก็คุ้มมากอ่ะมากกว่าเยอะ
มันมากมากกว่าสองล้านนี่ ใช่ไหมทั้งบอดง body อะไรหมดทุกอย่าง
นี่ยังไม่รับไม่รับไฟหน้า แอล อี ดี ที่มันมัน มันเป็น แอล อี ดี เลยมันไม่มันไม่เป็นเป็นไฟปกติเลยนะ
อืม เนี่ยตัดสินใจได้ได้เลยนะใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยจะมีเปลี่ยนอารมณ์เปิด คลื่นเนี่ยไฟจะสีเปลี่ยนวุฒอารมณ์อยากจะเป็นชัดป่า ก็จะมีโหมดป่า
เหรอ
แล้วจะเปลี่ยนฟังก์ชันในในเป็นมีเสียงป่าด้วย
ไหนไหนลองเปิดเปิดดิ
เนี่ยเนี่ย แล้วสีก็จะเปลี่ยนตามสี
เออ อ๋อสีเขียว
มีกลิ่นด้วยกลิ่นน้ำหอมในรถเขาเฉพาะของรุ่นนี้โดยเฉพาะรุ่นอื่นก็ซื้อไม่ได้
อะไร มีมีมีหลายกลิ่นว่ะ
มีกลิ่นเดียว
นี่หลับเพลินเลยเสียงนกร้องเหมือนอยู่ในป่าเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นน้ำหอม
ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าเราได้มาไม่กี่คันใช่ไหม
จำนวนจำกัด
ใช่ไหม อืม
ในช่วงนี้
ท่านั้นใครตัดสินใจได้ก่อนจะได้มีเปรียบ ก็ไม่ต้องรอครับเงินทุกคนมีหมดแต่ในการตัดสินใจที่ได้ของดีๆไปต้อง รีบตัดสินใจหน่อย
ครับ
ใช่ไหม เพราะว่า เรา มีจำนวนไม่ได้มากใช่ไหม
ครับ
ถ้าท่านคิดว่ารถจำเป็นต่อชีวิต ประจำวันแล้วก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก
มันมีฟังก์ชันอีกหลายอย่างนะแต่เชื่อว่าถ้าผู้ใดสนใจก็คงต้อง ไปดูรถด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะนะครับไปศึกษาเองแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอธิบายให้แต่เชื่อว่ามันมีฟังก์ชันอีกอีกหลายร้อยอย่างนะที่ผมไม่สามารถอธิบายได้ในในใน episode นี้นะครับ ก็อย่างที่คุณปจินพูดเหมือนกันนะครับก็คือคุ้มที่สุดแล้วนะครับจากการที่เราเคยมีเหมือนกันรุ่นก่อนหน้านี้ต่างแค่สองล้านคุณได้รุ่นใหม่แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ๆอีกเพียบเลยสำหรับบ้านผมนี่เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับแต่ฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะครับว่าถ้าสนใจแวะไปที่ dealer ของ Mercedes ของ Maybach
สี่แห่งมีอะไรมั่ง
สี่แห่งเท่านั้นมีที่ Primus Star Track บี เค เค Group
แล้วก็
แล้วก็
ที ดี ซี Water
ที ที ซี Motor นะครับ
สี่แห่งสี่แห่ง
สี่แห่งเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายขาย Maybach นะครับ นะครับก็สุดท้ายนะครับฝาก Mercedes Maybach ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝาก Subscribe Like Share Go and Flow ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานผมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมกับคุณพ่อผมขอลาไปก่อนนะครับเทปนี้พิเศษมากนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ